ก็แบบ อีกได้เดียวผมจะขึ้นแดงแล้วนะทุกคนซีซั่นใหม่ผมจะขึ้นแดงแล้ว
I'm the leader of the pack.
ทุกคนลงมาทำไม ถ้าผมจะไปเล่นสนาม ที่ผมไม่มีสนามมีระเบิดหนึ่งแล้วก็สายชุบ
ไปไป
แล้วก็สายบวกนะทุกคน
I've done this a thousand times.
ตอนนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนตั้งค่ามานะทุกคน
In virtual reality.
ผมอยากรู้ ว่าตั้งค่าจะดีหรือเปล่าเนี่ยตั้งค่าที่ผมได้มานะทุกคน ผมจะดูนะว่ามันจะยิงคมหรือเปล่า
ไม่ทันอะ ผมแดกเองแต่เนี่ยทีละทีมก็ปวดเลย เจอทีมไก่ เห็นไหมชื่อมันไก่น้อย
มานี่เร็ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
ไม่ได้
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
โอ้ไม่โดนหัวระเบิดเลย
อยู่ยังไม่ได้ยิงใครเลยอยู่
ขอของหน่อย
งั้นเขา
ฉีด
อันตอนนี้ผมจะเล่นเป็น ฟอร์มอจะยืนผิดผมเล่นยืนผิด
ไปนะ
แต่คงน่าจะเป็นด่านอะไรนะก็ใช่เพราะฉะนั้นผมต้องเล่นเดียว
มี
เฮ้ยผมลืมว่าผมเล่นสไนนี่นะ
เนี่ย
เราจะเล่นเป็นเอ็มมี ไอวอสองอัน
ขอไอซ์วอลหน่อยพบศัตรูแล้ว
อุ้ย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
โอ้โห
ช่วยด้วย
Double kill.
ทุกคน ผมยิงไม่โดนนี่แหละ
ของอยู่นี่
ผมมันกากเกินผมกาก
ไอ้กล้องเก็บสามวิ่งตรงๆมาอย่างนี้หัวแตกหลายรายแล้ว
Triple kill.
เจริญพรอุ้ยใช้ชื่อพี่
เจริญ เพื่อน เจริญจิตโอ
ขอของหน่อย
ตบมึงใช่ไหม เพียนดอกกูตบมึงอะ
ถ้าคนอาจจะสงสัยว่า
เออ
ทำเพลงแบบไม่ ก็ไม่มีใครดูก็นะ ก็ผม เพียงจะทำช่องจอก็คือผมทำแบบ ผมไม่ได้แบบแต่ไปใส่ที่ของเรียนนะทุกคน ผมทำที่ตัวเองจะทำได้
ก็ครับก็ เฮ้ย กูเห็นแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่
First blood.
ผมทำดี
ขอบคุณครับ
ผมทำให้
พี่อย่าวิ่งเข้าไปพี่
พบศัตรูแล้ว
ไป
Double kill.
ช่วยด้วย
บักม่วงเป็นอย่าง
ช่วยด้วย
Triple kill.
เอ๊ะ
ผมจะวิ่งไปเอาไอ้ดอกวะ
ไม่ถึงอ่ะพี่
ขอบคุณนะ
จะวิ่งไปเอาไอ้ดอกซะหน่อยเพื่อนแต่ไม่ใส่ชุดอีก
ขอของหน่อย ขอของหน่อย อดทนไว้
เนาะ น่าจะดูโทรศัพท์เยอะแล้วมันเบื่อมันไปผีที่
First blood.
พบศัตรูแล้ว
มัน
อุ้ยเวอร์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 ทุกคนเวอร์ ไปลงไฮไลท์แป๊บ เวอร์จัด ไม่เกิน
ยังพอที่
สงสัยโดนซ่อนที่เขาบุกบ่อยเกินไป
ยิงเบายิงแรงกว่านี้ไม่ได้เลยหนู
โอ้สวยเลยดึงหัวแบบอายุซี ดึงหัวแบบอายุซีเล็กกู
ขอของหน่อย
สงสัยดูพี่ซีเล็กเยอะเกินไป
ขอของหน่อย
นี่
ขอบคุณนะ คิวคูลดาวน์อยู่
ทำไมผมยิงนะ
เอาระเบิดโยนล่วงหน้าเลยนะ
ไม่ต้องโอเค
First blood.
ฟ้าไอ้พวกฟ้า
เก็บของตรงนี้
ที่ตั้งเลย
เพื่อนเด็กตาย ยาเก็บ สวยไม่มีใครเอาสไนผมไปนี่เล่นสไน
แค่นึกว่าจบแล้ว
ขอของหน่อย
ทุกคน นั่นก็คือเกมนี้เสร็จลิ
ขอของหน่อย
นี่เป็นเซิร์ฟล่มหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเฟซบุ๊กอัปเดตนั่นแหละทุกคนเมื่อคืนอะผมออกไอดีดิใช่ปะผมเข้าไม่ได้
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ผมต้องไปอัปเดตเฟซบุ๊กก่อนถึงจะเข้าได้และตั้งคืนอะผมไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนเช้าอ๋อเฟซบุ๊กอัปเดตเมื่อคืน ไม่ได้เลย ไม่ได้ ใช้เหลี่ยมขวา
เล็กออกเลย
เพื่อน
ช่วยด้วย
เพื่อนพี่เอง
รู้แล้ว
เพื่อน นายอย่าตาย เบอร์หนึ่ง
First blood.
อย่าบอกนะว่านายตายนะ
Double kill.
ผมว่าเบอร์ผมไม่น่าตาย
อื
เอา
ม ไม่รู้
เฮ้ย คนถ้าตอนนี้แพ้แต่ตอนหน้าผมจะเล่
เล่นสองฟองโดน
นแบบประเด็นก็คือผมจะใช้ได้แค่เล่นสกิลระยะไกลผมจะ ไม่แต่เดี๋ยวตาหน้าผมจะแบบผมจะไม่ใช้ skill สไลด์ผมจะใช้ได้แค่ skill สไลด์เท่านั้น
มันสิหากินว่าบ่
อดทนไว้
เพื่อผมจะขอทดลอง
เล่น AW พอเขามาชาร์จก็ไม่ได้ยิง
ช่วยด้วย
ดูดิ ดูดิมึง
ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย
ดูได้ไหม
ขอบคุณนะ
เฮ้ย ผิด
โอเคตอนหน้าผมจะไม่เล่นสนามเลยค่ะ
Double kill.
เนี่ย เป็นที่
ผมยังเพไม่ได้ตอนแรกเพไม่เอาตอนนั้นแค่แบบ
The young Tatsuya knows how to get things done.
ผม ก็งงว่าตาที่เลี้ยวเพได้ไง
The true clash is between me and
เวลาลุยแล้ว
First blood.
Double kill.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมซื้อสไนแล้วตาที่สอง สวยเพื่อน
เยี่ยมเลย ขอของหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ฮะ เออแมนสไนผม
ของอยู่นี่ ช่วยด้วย
ชุบเพื่อน เอาเพื่อนทำไมไม่ชุบอ่ะ เฮ้ย ผมว่าเพตอนเนี้ยเพื่อน
First blood.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ชุบได้แต่เพื่อนไม่ชุบนะทุกคน
Double kill.
เพราะว่าเพื่อนมันนะเพื่อนเขาหิวคิวนะทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าเขาบอกว่าหิวผมบอกว่าเขาหิวคิวไง แล้วแบบเอ้ยเพื่อนคนอื่นไปทางนู้นแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยดีกว่าเพราะว่า เขาอยู่กับผมแค่สองคนไงแต่ทางนู้นถ้าเขาไปก็มีสามคนไง
เยี่ยมเลย
ก็เลยเอ้ยไปทางที่คนเยอะดีกว่าเขาเลยไปทางนู้น
Double kill.
เขาเลยเลือกที่จะไม่ชูผมทุกคน ถ้าจริงๆเพื่อนไม่ชูเขาโอ้ โอ้ศัตรูน่าจะโมโหนะทุกคนเมื่อกี้เพราะว่ากำลังจะเก็บไอ้ดอกแล้วเพื่อนยิง แล้วศัตรูของเพื่อนนะคะแบบ
ขอของหน่อย
เพื่อนของศัตรูเขาน่าจะแบบ ยิงคนสุดท้ายตายแล้วเขาเก็บไอ้ดอกไม่ได้ ทำไมไม่ค่อยมีใครขึ้นไปด้านบนมีแต่คนอ้อมทางนี้
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่ อดทนไว้
ผมจะเห็นว่ามันอยู่ตัวอ้อม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood.
ฮะ เดี๋ยว
มันมีสองตัวเข้ามา
ไม่ใช่แล้ว
ยิงเสียพ่อ เป็นมือ
Double kill.
เยี่ยมเลย
มึงต้องเคลียร์ซุปเคลียร์แม่ยานซ้อแม่
ขอบคุณนะ
เพื่อนพูดอะไรอ่ะ เพื่อนพูดเมื่อกี้ผมได้ยินเพื่อนว่าเอาเสือไปหรอ
ขอของหน่อยขอบคุณนะ ขอของหน่อยขอบคุณนะ
ผมว่าน่าจะติดตัวหมดนะทุกคน
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่เบอร์ซี่เรามาสุบลงมาสุบเราก่อนพี่เดี๋ยวปืนเราจะเสีย
ขอบคุณนะ
Double kill.
ผมตาย ผมตายวงอ่ะปืนผม
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่หน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะหน่อย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ หน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย
ป้าไปมาผม
First blood.
กลัว คนอย่างนี้ต้องเลี้ยงอย่างสูง
Double kill.
ฮะ ไม่รู้ร้อนเหมือนกัน เย้ขึ้น elite แล้วเอ้ยขึ้น heroic แล้วทุกคนดู heroic เย้ โอเคทุกคนผมก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่า